涙に触れた夜が明ける頃に暁の時までこの手を。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ตอนนี้คุณรับชมรายการ WINGZE-X รายการอะไรไม่รู้แต่ที่รู้วันนี้เกี่ยวกับกันดั้มนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมโปรเจกต์ประจำของเราฮะ SD กันดั้มกับ Zoom Fighter Thailand ฮะ วันนี้ก็ผมก็จะมา ตรวจสุ่มไข่ฮะเพิ่งกลับมาเล่น หลังจากที่ไปติดเกมอื่นมาฮะ มาเราจะลองสุ่มกัน ตอนนี้มีอยู่10ฟอง ไอ้10ที่ข้อกับ16 17ฟองผมจะส่งไป10ฟองแล้วกัน ดูที่ฟองแรกได้อะไร ได้ point โอเค ต่อเรื่อยๆเลยจ้า ตังออกเยอะพอสมควรฮะ มาทำไมใส่ขอบ ไปต่อไปต่อ เอ้ยที่เราวิจัย ฮะสุ่มไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ไม่ว่างอะไรแล้วฮะ พอรู้ฮะหุ่นคงไม่ออกให้แล้ว <laughs> โอ้ออกให้ฮะแต่เป็นเกรดซีแล้วเอามาทำเพื่อ เกรดซีเกรดซียาวๆฮะงานนี้ ปล่อย ใส่ขอบ ฮะ เดี๋ยว ขอขายกัน โอ้กระตุก เป็นรีพีย่อยเป็นรีพีไป เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง ฮะเราไม่จบแค่นี้จะไปสุ่มตู้กันต่อเลยใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> มาจัดเต็มคลิปนี้สุ่มอย่างเดียว สุ่มอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง โอเคฮะตอนนี้ก็มาถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นตู้ใหม่เพิ่งเข้าฮะไม่สนเราไป เนี่ย มา เราจะประเดิมตู้นี้ดีหรือเปล่า เราลองมาสุ่มกันเลยดีกว่า ฮะ ดูจะได้อะไร ค้างกันเลย โอ้ยได้เกรดสีวันนี้ไม่มีดวง ไม่ครับเราไม่อยู่แค่นี้ <laughs> บอกแล้วคลิปนี้ยาวๆยาวๆกับการสุ่มนะฮะวันนี้ก็แล้วก็ไปสุ่มนี่ต่อดีกว่า ไป เดี๋ยว หลังจากนี้ใครจะผิดก็ได้นะก็จะสุ่ม เล่นๆไป นะ ขอลองสีด้วยแล้วกัน ลองสีล้อหุ่น SR ตัวต่อไป อ๋อมีหุ่นใหม่มาแล้ว ไม่สนใจเอา เอาตัวอะไรดี ช่างแม่ไม่สนนะคลิปนี้ ดองสีอย่างเดียวพอ ลองสี แต่มันเผื่อมันอาจจะดีเอาหุ่นออกให้ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคเรามาดู ได้อะไรได้อะไร โอ้ อาไก่ สีฟ้าแล้วโอ้ดีใจ สีฟ้าแล้วกดมาตั้งนานเพิ่ง มันเอาแต่อยู่สีขาวนั่นแหละ สีฟ้าฮะจังหวะนี้ โอเค เราไปสุ่มกันต่อครับตู้ เดี๋ยวหาตู้กดเล่น <laughs> หาตู้กดเล่นหาตู้กดเล่น เดี๋ยว มากดดินี่กะ อี ออกมาทำไม ไม่เอาเราไม่เอาไม่เอา อะไรดี ตอนนี้เน้นเอา EXP ช่วงนี้เน้นเอาแต่ EXP ค้าง ไปผสมเล่นๆนะวันนี้บอก ปุ่มออกแพ็กเกจอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยออกมาจะหมดตู้อยู่แล้วขอแพ็กเกจเอสักตัวเถอะ ขอเอ ขอเอขอเอนะ ขอเอขอเอ สุ่มต่อ ไม่เลิก โอเค <laughs> พอเลิก โอเคครับ ก็ หมดกันไปการสุ่มเล่นๆของผมอะไอที่หมดคือตังอะไรหมดเลย ฮะ เดี๋ยว โอเคก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแค่มาสุ่มเล่นๆเฉยๆครับ นะ ก็ช่วงนี้ก็ที่ไม่ได้อัพคลิปก็เพราะช่วงนี้แค่ติดสอบฮะเลยก็ต้องเคลียร์งานอะไร อีกเยอะแยะไม่มีเวลามา cast นะฮะก็ ถ้าคลิปออกช้าไปก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ถ้าจะออกไวๆก็ ต้องรอปิดเทอมฮะหลังจากอาทิตย์ต่อไปนะฮะอาทิตย์นู้นเลยถึงจะ cast ได้ ตามใจฉันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผม C3 ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Please hear me. I want to tell you. Please hear me. I want hear your voice.